คำขอขมา ถอนคำสาบาน อธิษฐาน สาปแช่ง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอขมากรรมที่ได้กระทำล่วงเกินด้วยอกุศลจิต ดลให้ทำผิด พูดผิด คิดผิด ด้วยกายวาจาใจ เคยลบหลู่พระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ สมมุติสงฆ์ พระโพธิสัตว์ ลบหลู่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน ลบหลู่องค์เทพ องค์พรหมทั้งหลาย ลบหลู่แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ พระเพลิง พระพาย พระยายมราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในหมื่นโลกธาตุ ในแสนโกฏิจักรวาล ในอนันตจักรวาล ไม่ละอายบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น กระทำการเพ่งโทษ แล้วโยนความผิดให้ผู้อื่น ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี นำเรื่องที่ไม่จริงไปขยายใส่ความให้คนอื่นเข้าใจผิด คิดเข้าข้างตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ใจคิดคดทรยศหักหลังเพื่อนฝูง และผู้มีพระคุณทั้งหลาย วิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยติดสินบนไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเจ้าเหล่าเซียนองค์ใด ภูตผีปีศาจ อสุรกาย ยักษ์ มารเหล่าใด อาทิสมานกาย คือพวกที่มีกายแต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สัมภเวสีทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เจ้าที่เจ้าทาง ผีสางนางไม้ท่านใด ได้แก้บนไปแล้วก็ดี หลงลืมไม่ได้แก้บนก็ดี เจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมา ในอดีตชาติ ร้อยชาติ พันชาติ หมื่นชาติ แสนชาติ นับประมาณมิได้ รวมถึงในชาติปัจจุบันนี้ เป็นการไม่สมควร เสมือนหนึ่งเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บัดนี้ ข้าพเจ้าสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวง ด้วยกาย วาจา ใจ ขอให้ทุกพระองค์ ทุกท่าน ทุกรูป ทุกนาม ทุกตัวทุกตน ทุกจิตวิญญาณ ทุกภพ ทุกภูมิ โปรดงดโทษ ให้อโหสิกรรม ให้เป็นอภัยทาน ให้ขาดจากกันในชาตินี้ เวลานี้ เพื่อจะได้ไม่มีเวรติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปในภพภูมิเบื้องหน้าอีกต่อไป ข้าพเจ้าจักสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไป จะอธิษฐานขอพรแต่เพียงอย่างเดียว ลูกขอกราบอาราธนาและอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ทวยเทพทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน โปรดจงมาเป็นสักขีพยานให้ข้าพเจ้า